มชาติที่เป็นธรรมชาติจริงๆด้วยจริยวัตรและบารมีของหลวงพ่อ นอกเหนือจากที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาแล้วต้องเข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปทั้งสามองค์ คือ หลวงพ่อโต หลวงพ่อองค์ดำ หลวงพ่อประทานพร จากนั้น ก็จะแนะนำให้ไปกราบไหว้ขอพรต่อองค์เทพ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สุดแท้แต่ท่านจะมีเวลาหรือศรัทธามากน้อยอยู่ที่ตัวท่าน เริ่มจากองค์เทพซึ่งเกิดจาก เดิม พระครูธรรมธร ได้อธิษฐานจิตไว้ก่อนจะบูรณะวัดให้สำเร็จ ขอองค์เทพพระพิฆเนศ ได้ดลบันดาลให้งานครั้งนี้สำเร็จ และท่านจะสร้างหล่อองค์ท่านไว้ที่วัดแห่งนี้ องค์เดิม จะเห็นประดิษฐานอยู่ด้านในวิหารริมน้ำ หน้าองค์พระพิฆเนศ ปางเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในโลก องค์สีชมพูยาว 24 เมตร สูง 16 เมตร องค์พระพิฆเนศตามความเชื่อ ท่านขจัดอุปสรรค ให้ความสำเร็จ มีแต่ความสุขสบาย สมปรารถนาทุกประการ ด้านใต้ฐาน จะจัดเป็นห้องวัตถุมงคล สุดแท้แต่ว่าใครจะเช่าอะไรตามใจชอบ และยังมีพระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์108 กร ขอสิ่งใดสำเร็จรวดเร็วทันใจดังปาฏิหาริย์
करिमुख गणपति वारण गणपति चरणम्।
พระโพธิสัตว์กวนอิม ปางประธานบุตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นอกจากประธานบุตรแล้ว ยังประทานการงานและการเงิน พระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สักการะคุ้มดวงคุ้มภัย แก้วันแก้ปีชง พ่อปู่ฤาษี หรือที่เรียกว่าพ่อแก่ ท่านเป็นบรมครูของเหล่าศิลปินทุกแขนง ให้โชคลาภเงินทอง ท่านมีเคราะห์ เราอยากให้ท่านไปรอดท้องช้างสามเสียนขององค์อิน หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย และสุดท้ายที่จระเข้โหราเทพารักษ์ ให้โชคลาภค้าขายดี มาวัดสมานรัตนาราม นอกจากได้ความสุขทางใจ และได้อิ่มบุญแล้ว เรายังมีความสุขทางท้อง คืออิ่มท้องกับร้านอาหารมากมาย ข้าวก๋วยเตี๋ยว ของคาวของหวานพร้อมสรรพสำหรับคุณ พืชผักพื้นบ้านของเกษตรกรบางแก้ว รวมไปถึงของที่ระลึกฝีมือชาวบ้านอีกมากมาย เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ก็เป็นอีกนโยบายของหลวงพ่อที่มีต่อชุมชนอันเป็นที่รักยิ่ง ก่อนจะกลับ อย่าลืม ทำทานให้อาหารปลาหน้าวัด เขตอภัยทานได้บุญแรงนะครับ
ก็ พอดีวัดสมานมีพระพิฆเนศก็ทำให้เราได้มาค้าขาย ขายของพื้นบ้าน พื้นบ้านเราทั่วไป ขายดีเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะ แล้วก็มีแบบว่าคนมาทุกวัน ป้าจะมาขายที่นี่ทุกวันไม่ได้หยุดขายของพื้นบ้านทุกอย่างแล้วก็ของฝากมีแม่ค้ามาขายค่าที่ตรงนี้ไม่ได้เก็บ แต่ใครจะทำบุญใส่บาตรเพื่อทนุบำรุงวัดหลวงพี่พระครูท่านก็ให้ค่ะ ท่านมีบาตรมารับ แล้วแต่ศรัทธาทำบุญค่ะ
ค่ะ พระครูท่านเป็นคนที่ใจดีค่ะ แล้วก็มีเมตตาท่านจะคอยช่วยเหลือเราค่ะ เวลาที่เราแบบว่าค้าขายท่านจะดูแลเราตลอด อย่างเราค้าขายเราโดนย้ายที่ไปตรงไหนค้าขายไม่ดีเงี้ย ท่านก็จะดูแลเราเงี้ยค่ะ
ผมนายกิติปัญญาเลิศครับ ได้มาขายกุ้งวัดใหม่คุณสมานครับ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ทำให้ผมมีรายได้ครับ แต่ผมไม่มีงานทำมีอะไรครับและทำให้แม่ค้าชาวบ้านแถวนี้มีรายได้ทุกคนนะครับ อยู่กันแบบสบายๆครับ ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใครครับ แล้วก็ชาวบ้านก็มีลืมตาอ้าปากก็ได้เพราะท่านนี่นะครับบารมีท่านนะครับ
ค่ะหลวงพ่อช่วยสนับสนุนแม่ค้าแถวเนี้ยให้มีกินมีใช้ใช้จ่ายดีขึ้น เพราะไม่งั้นก็แย่เหมือนกัน เพราะว่าต้องลูกเรียนได้หลวงพ่อนี่แหละ คือค้าขาย
ปกติหนูทำงานโรงงาน ก็ได้หลวงพ่อหนูถึงได้มาขายตรงนี้ได้ เพราะว่าพ่อหลวงพ่อถึงได้มีกินทุกวันนี้ <chuckles>
สวัสดีครับผมนายพวัฒน์ธรรมสมพรครับพ่อค้าขายหมูสะเต๊ะครับขายอยู่ที่นี่ก็ประมาณเกือบ2 ปีแล้วครับ แรกก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับมาขายของที่วัดก็รายได้ก็ดีขึ้นประชาชนแถวนี้ก็มีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ ก็ส่วนใหญ่พ่อค้าก็มาจากรอบๆบริเวณวัดแล้วก็ตำบลอื่นนะครับ ก็ เศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นครับผมครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าอาวาสครับที่ให้โอกาส พวกพ่อค้าครับผม
มาวัด นี้เป็นครั้งที่3ครับครั้งที่3เพราะว่า ช่วง หน้าเทศกาลคนจะเยอะครับผมมาขอพรจากพระพิฆเนศครับยังไม่สำเร็จเท่าไหร่ <laughs> ต้องย้อนกลับมาขอกับท่านใหม่อีกทีหนึ่งครับไม่นึกว่าจะได้มี หลวงพ่อที่เก่งอย่างนี้นะครับ
ชื่อพะเยาค่ะ มันบอกไม่ถูกค่ะว่าอยากมาที่นี่ ความสวยงามก็มีเยอะแล้วก็ มันดีไปหมดอะมองแล้วมันลื่นตา <laughs> ก็คราวก่อนนี้มารถทัวร์2 คันวันนี้มากับลูกๆ <laughs> แม่ชวด
ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีศรัทธาทั้งหลายสำหรับวัดสมานรัตนารามแห่งนี้นั้น เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง มีแม่น้ำล้อมรอบตั้งอยู่บนเนื้อที่เป็นเกาะ ซึ่งก็มีความพิเศษกว่าที่อื่นก็ตรงที่ว่า เกาะที่วัดที่ตั้งอยู่นี้เนี่ยเป็นรูปของถุงเงินถุงทอง วัดนั้นก็ตั้งอยู่ในทำเลที่เรียกว่า ตำแหน่งรับทรัพย์หรือบริเวณทิศหมอเทพด้วย ซึ่งถ้ามามองหน้าวัดเนี่ยก็จะเห็นถึง3อำเภอ เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ ก็คืออำเภอเมืองที่วัดตั้งอยู่แล้วก็ตรงข้ามก็อำเภอบางค้าแล้วก็ทางด้านซ้ายมือตรงมุมนั้นก็คืออำเภอคลองเขื่อน ถือว่าเป็นการเห็นถึง3อำเภอ ซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงาม ซึ่งวัดสมานรัตนารามแห่งนี้เองนั้นเนี่ยมีองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งพระองค์เจ้าโสมสวลีนั้นได้ทรง มาเป็นประธานในการ เจิม แล้วก็เปิด องค์พระพิฆเนศเมื่อวันที่30เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งองค์พระพิฆเนศนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ที่วัด ที่นี่สามารถพัฒนาให้มีความเจริญขึ้นมาได้นั้นก็ด้วยบารมีขององค์เทพเนื่องจากว่าในสมัยก่อนนั้นเนี่ย วัดแห่งนี้เป็นวัดที่ยากจนแล้วก็ทุรกันดาร ไม่มีใครที่จะเข้ามาเท่าไหร่นัก ก็เลยคิดว่าอยากจะพัฒนาวัดนี้ให้เป็นที่รู้จัก แต่ว่าขาดกำลังผู้ที่มีศรัทธาก็เลยอธิษฐานจิตขอว่า ให้มี เทพองค์ใดองค์หนึ่งมาช่วย ให้กระทำการบูรณะวัดแห่งนี้ให้สำเร็จผลก็จะทำการสร้างท่านไว้หน้าวัด ก็ ปรากฏว่าก็ได้มีท้าวจตุคามรามเทพกับองค์พระพิฆเนศนั้นมาช่วย การที่มาช่วยก็คือช่วยในลักษณะของ ให้จัดสร้างวัตถุมงคลซึ่งก็เป็นช่วงจังหวะ ที่เป็นกระแสขาขึ้นในช่วงนั้นก็ทำให้วัดนั้น ได้รายได้มา มากพอสมควรในการที่จะทำการบูรณะวัดแห่งนี้ได้เป็นผลสำเร็จก็จึงได้ทำการบูรณะวัดและอันดับสุดท้ายก็คือมาทำการสร้างโบสถ์ซึ่งโบสถ์นี้ก็เป็นอุโบสถสีขาวมีความสวยงาม แล้วก็เน้นความเรียบง่ายจำลองโบสถ์มาจาก โบสถ์วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกซึ่งถ้าหากว่าท่านมาแล้วท่านก็จะเห็นว่ามีความสวยงามซึ่งใช้ระยะเวลาก่อสร้างเพียง 14 เดือนเสร็จซึ่งในอุโบสถหลังนี้ก็จะมีองค์หลวงพ่อโตซึ่งถือว่าเป็นพระประธานอุโบสถองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดและก็ถือว่าเป็นหัวใจของทางวัด ซึ่งอุโบสถหลังนี้มีความเป็นมงคลหลายประการ ประการแรกนั้นก็คือได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานแจกันดอกไม้มาสักการะบูชาซึ่งก็ยังมีแจกันดอกไม้นั้นประดิษฐานที่หน้าพระประธานอุโบสถอยู่แล้วก็ประการที่2ก็ได้ พระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพ ได้พระราชทานพระนามาภิไธย ขึ้นประดิษฐานอย่างหน้าบันอุโบสถ นอกจากนี้ยังได้พระราชทาน ผ้าพระกฐินมาทอดถึง3ปีซ้อนซึ่งในปีนี้ก็เป็นปีที่3แล้ว แล้วประการ ที่3ก็คือว่าพระองค์เจ้าโสมสวลีนั้นได้ทรงเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการตัดหวายลูกนิมิต เมื่อวันที่30เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สร้างความ เป็นมงคล และก็สร้างความปลาบปลื้มแก่ญาติโยมทั้งหลายโดยทั่วไป ซึ่งก็ได้รับการขนานนามว่าหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์อุโบสถสำริดทันใจ ซึ่งก็เป็นจุดแรกที่ทางวัดนั้น แนะนำให้ไปสักการะบูชา ลำดับที่2นั้นก็คือองค์หลวงพ่อองค์ดำซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ในจังหวัดหนึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยจะมีหลวงพ่อองค์ดำประดิษฐานเพียงจังหวัดละ1องค์เท่านั้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็มีที่วัดสมานแห่งนี้ซึ่งในสมัยก่อนนั้นวัดก็ยังไม่เจริญเลยหลวงพ่อก็มาประดิษฐานอยู่ก็อธิษฐานขอการต่างๆนั้นก็สำเร็จ ด้วยบารมีหลวงพ่อส่วนหนึ่งก็ทำให้ ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งในวิหารหลวงพ่อองค์ดำก็จะมีจระเข้โหราเทพารักษ์ซึ่งเป็นจระเข้ที่อยู่ในลำน้ำนี่แหละแต่ว่ามีผู้ไปทำร้ายแล้วก็นำไปไว้ที่บ้านก็เกิดเรื่องเกิดราวไม่ดีก็เลยมาถวายวัดอาตมาเห็นว่ามีความดุร้ายด้วยมีอาถรรพ์ต่างๆก็เลยไปฝากไว้ในหลวงพ่อองค์ดำให้หลวงพ่อองค์ดำนั้นได้ช่วยคุ้มครองดูแลก็ปรากฏว่าภายหลังก็มีผู้ไปขอโชคลาภอะไรก็สำเร็จ ก็เลยมีชื่อมีเสียงก็เท่ากับช่วยวัดได้ส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ย ทางวัดนั้นก็ได้พัฒนาการแล้วก็ทำการบูรณะวัดต่างๆนั้นจนสำเร็จ ภายในเวลาประมาณ10ปีนี้ใช้งบประมาณไปร่วม100 กว่าล้านแล้วซึ่งในระยะหลังเนี่ยจากที่เราได้พัฒนาวัดสำเร็จแล้วก็เลยมาสร้างองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขตามที่เราได้อธิษฐานขอไว้แล้วก็ สร้างท่านไว้หน้าวัด ซึ่งก็เป็นปางนอนเสวยสุขสีชมพู มีความงดงาม ที่สร้างองค์สีชมพูนั้นมีหลายคนมักจะถามว่าทำไมถึงสร้างองค์สีชมพู ก็เกิดจากว่าในปีที่สร้างนั้นเป็นปีมหามงคล ที่กำลังเกิดกระแสสีชมพู แล้วก็เป็นวันที่พระพิฆเนศนั้น ได้เกิดวันอังคารก็คือสีชมพู ฉะนั้นเราก็เลยยึดถือสีชมพูคือความสดใส แล้วก็ในมือนั้นก็จะถือดอกบัว ก็มีความหมายว่าถึงความหลุดพ้นความเสวยวิมุตติ ซึ่งในเรื่องของ ในมือแต่ละมือ ที่ถือนั้นก็จะเพียงถืองาเท่านั้นอีก2มือก็จะปล่อยว่าง ซึ่งในจุดนี้เองเนี่ยก็เป็นการ สร้างเพื่อให้เกิดบันดาลความสำเร็จผลและก็ความสำเร็จ ซึ่งในระยะหลังๆเนี่ยก็มีผู้คนนั้นมาขอก็ประสบความเห็นผลด้วยความรวดเร็ว ตรงนี้เองเนี่ยก็เลยจึงเป็น นิมิตหมายหรือเป็นประสบการณ์ที่ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้รับ ก็ทำให้พูดกันปากต่อปาก จนทุกวันนี้เนี่ยก็มีผู้คนนั้นมาเที่ยวที่นี่จำนวนมาก ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็หลายหมื่นคน ถ้าเป็นวันธรรมดาก็เป็นหลักพันคน ตรงนี้ทางวัดเองนั้นก็ช่วยส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นได้ มาค้าขายในวัดโดยไม่ได้เก็บค่าพื้นที่ ก็ทำให้แหล่งการพนันกับยาเสพติดในพื้นที่นั้นหายไป ก็ตรงนี้ก็คือความภาคภูมิใจ ซึ่งก็ได้รู้ถึงหน่วยงานราชการก็ได้ทำเรื่องเสนอรางวัลเสมาธรรมจักร ซึ่งในปีนี้อาตมาก็ได้รางวัลเสมาธรรมจักรพระราชทานจากสมเด็จพระเทพท่าน ซึ่งตรงนี้ก็คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นเกียรติประวัติแก่ทางวัดด้วย ฉะนั้นถ้าหากว่าท่านได้ผ่านมาทางบริเวณวัดหลวงพ่อโสธรได้นมัสการองค์หลวงพ่อโสธรเสร็จแล้ว ก็ขอเชิญมาที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้ ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมแหล่งพักผ่อน นอกจากเราจะมาได้ไหว้หลวงพ่อโตหลวงพ่อองค์ดำและก็องค์พระพิฆเนศปางนอนสวยสุองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ในปัจจุบันนี้เนี่ยทางวัดนั้นได้สร้างองค์พระราหู ซึ่งถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งสร้างขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นการให้คนที่ต้องปีชงหรือดวงไม่ดี ต้องเทพนพเคราะห์หรือดาวนพเคราะห์ที่ไม่ดีนั้นมาสักการะบูชาองค์พระราหูด้วยของดำ8อย่าง ซึ่งทางวัดนั้นก็ได้จัดให้ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มี องค์ช้างสามเศียรหรือพระอินทร์ทรงช้างอยู่ด้วย ซึ่งก็อยู่ในตำแหน่งทำเลเดียวกัน ก็ทำให้ท่านที่ดวงไม่ดีนั้นมาทำพิธีในคราวเดียวจนครบพิธีคือมาลอดท้องช้างด้วย ในจุดนี้ก็เป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นแก่ญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็เป็นจุดในการดึง พัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญขึ้นมา ในจุดนี้ก็จะขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย ถ้ามีโอกาสนั้นก็ได้มายังวัดสมานรัตนารามแห่งนี้ ระยะทางที่มาก็ไม่ไกลมาก จากวัดหลวงพ่อโสธรวิ่งมาทางเส้นอำ